สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็น Unboxing นะคะ แกะกล่องไพ่สำรับใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่ชุดนี้นะคะ Tiny Theater Tarot First Edition นะคะ ซึ่งสำรับนี้นะคะก็เป็นศิลปินคนไทยนะคะ ใช้นามปากกาว่าวอลวิทนะคะ ซึ่งบีก็สั่งมาจากในเพจ Facebook นะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปลอง search หากันดูนะ ตอนที่บีสั่งไพ่ชุดนี้นะคะ บีมีความชอบตรงนี้เลยค่ะ เขามีความแบบ เขาเรียกว่าเอ่อนิทานพื้นบ้านนะคะ รวมเรื่องราวต่างๆนะคะ เอาไว้ในชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะว่าหน้าตานะคะของไพ่แต่ละใบอะค่ะ จะเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งตอนที่บีเห็นตอนแรกนี่คือ รู้สึกว่าตกหลุมรักมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่ามันน่ารักนะคะ โอเคนะ ก็ไพ่สำรับนี้นะคะ ก็ผลิตนะคะ เดือนตุลานะคะเอาปีที่แล้วนะคะ Made in Thailand นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น Facebook ของเขานะ เห็นไหม ยังไงก็ลองไป search หาดูนะคะ ถ้าหากว่าถูกใจนะ ก็มีไพ่ทั้งหมด แปดสิบ ใบนะคะ อืม มีไพ่ special สองใบนะคะ ไพ่บุคคล สิบหก ใบนะ ไพ่ minor สี่สิบ นะคะ แล้วก็ major ยี่สิบสอง ใบนะคะ เอ่อ ถ้าดูจากหน้าไพ่อะ บีมองว่าเขาน่าจะอิง Rider Waite นะ แต่บีอะได้มาหลายวันแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำรีวิวสักทีนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะคะ บีก็ยังไม่ได้เห็นนะ สำหรับที่บีได้นะคะ สองร้อยเก้าสิบสาม นะคะ สองเก้าสาม นะคะ จากจำนวน ห้าร้อย สำรับนะคะ โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ เอ่อ กล่องนะคะ ก็เป็นฝาเปิดบนปกติแบบนี้นะคะ ส่วนคู่มือนะคะ เอ่อ คู่มือเขาจะเป็น เป็นคู่มือ อีบุ๊กนะคะ อ่า เป็นคู่มือ อีบุ๊กนะคะ ซึ่งตอนที่เราสั่งไพ่นะคะ เจ้าของนะคะ หรือว่าผู้จัดทำน่ะ เขาก็จะส่งไฟล์ อีบุ๊กให้กับเรานะคะ แล้วให้เราน่ะไปโหลดอ่านได้เลยนะคะ ฟรีนะคะ โอเค มาดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะดูหลังไพ่กันก่อนเนาะ อันนี้คือหลังไพ่นะคะ อ่า หลังไพ่ก็จะเป็นลายแบบนี้ บีว่ามันสวยมากเลยนะ เห็นไหมคะ สวยมากเลย แล้วก็สัมผัสก็ดีด้วยค่ะ คุณภาพดีนะคะ โอเคมา ส่วนขอบนะคะ ก็ ก็เป็นขอบธรรมดาเลยค่ะ ไม่ได้มีขอบเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นเนาะ จากไพ่สำรับอื่นที่บีเคยรีวิวใช่ไหมคะ ที่จะเป็นขอบทองเป็นขอบ glitter นะคะ แต่นี่คือก็เป็นขอบธรรมดานะคะ ส่วนการตัดขอบบีอยากจะบอกว่าดีมากเลยค่ะ ไม่มีสะดุดเลยนะคะ ดีมากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาชมหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันนะ มาเริ่มเลยค่ะ อันนี้เป็นใบแรกนะคะ The Fool นะ The Magician นะคะ อ่ะ The High Priestess นะคะ อืม สวยเนาะ น่ารักมากเลยค่ะ The Empress นะคะ ก็บ่งบอกถึงความเป็นแม่ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะ สมกับเป็น The Empress มากๆเลยนะคะ The Emperor นะคะ มีความเป็นผู้นำเนาะ เนี่ยบีชอบมากเลยนะ ไพ่เขาน่ารักมากเลยค่ะ The Hierophant นะคะ The Lovers The Chariot Strength นะคะ นุ้ยสิงโตน่ารักมากเลยค่ะ The Hermit นะ Wheel of Fortune Justice นะคะ The Hangman Jade นะคะ Temperance นะ The Devil นะคะ The Tower The Star The Moon ค่ะ เฮ้ยน่ารักมากเลยค่ะ ภาพในดวงจันทร์น่ะ เหมือนแบบมันเป็นความฝันเนาะ เหมือนเป็นภาพลวงตานะ อ่ะ The Sun นะคะ Judgment นะ The World นะคะ ภาพที่เราเห็นจากหน้ากล่องเนาะ อ่า ต่อไปเป็นไพ่ชุดไม้นะคะ หนึ่งไม้เท้า สองไม้เท้านะคะ สามไม้เท้า สี่ไม้เท้าค่ะ อืม หน้าไพ่น่ะ อิงไรเดอร์เวทนะคะ หกไม้เท้านะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เนี่ยซื้อเพราะความน่ารักนะคะ ชอบ แล้วโดยเฉพาะเป็นผลงานของคนไทยด้วยนะคะ เพราะอย่างที่บีเคยพูดเสมอเนาะว่าชอบที่จะสนับสนุนผลงานของคนไทยนะคะ เจ็ดไม้ แปดไม้นะคะ เก้าไม้ค่ะ สิบไม้ เด็กถือไม้นะคะ อัศวินถือไม้ค่ะ ราชินีถือไม้นะคะ ราชาถือไม้ อ่ะ อันนี้เป็นไพ่ชุดถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ Ace of Cups อ่ะ สองถ้วย สามถ้วยนะคะ สี่ถ้วย ดูสิมีขมวดคิ้วด้วยนะ ห้าถ้วยนะคะ หกถ้วยนะคะ น่ารักอ่ะ น้องผมแกะน่ารักมากเลยค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ อันนี้แปดถ้วยนะ อุ๊ย เก้าถ้วยนะคะ สิบถ้วย อุ๊ย ชอบไพ่ใบนี้จังเลยค่ะ มันบ่งบอกถึงความสุขอะนะคะ ความเติมเต็มซึ่งกันและกันได้ดีมากจริงๆนะ อ่ะ อันนี้เด็กถือถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ ราชาถือถ้วยนะ ต่อไปเป็นไพ่ชุดดาบนะคะ อืม ดีจังเลยค่ะ สองดาบนะ สามดาบ สี่ดาบนะคะ ห้าดาบค่ะ อุ๊ย น่าสงสารร้องไห้เลยอะ อันนี้หกดาบนะ เจ็ดดาบนะคะ แปดดาบ เก้าดาบนะ สิบดาบนะคะ เด็กถือดาบนะคะ อัศวินถือดาบ ราชินีถือดาบ ราชาถือดาบนะคะ ต่อไปเป็นไพ่ชุดเหรียญนะคะ Ace of Pentacles นะคะ หนึ่งเหรียญ สองเหรียญนะคะ สามเหรียญ รายละเอียดเขาดีมากเลยนะ ตัวละครในภาพน่ารักมากเลยค่ะ สี่เหรียญนะคะ <coughs> ห้าเหรียญนะ อืม ได้อารมณ์ของห้าเหรียญมากๆเลยค่ะ หกเหรียญนะคะ ว้าว เจ็ดเหรียญนะคะ แปดเหรียญนะ เก้าเหรียญนะคะ สิบเหรียญ อุ๊ย อันนี้น่ารัก น่ารักมากๆเลยค่ะ แบบรวมเลยนะ เด็กถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะ ราชาถือเหรียญ อ่า อันนี้ บีว่าน่าจะเป็นไพ่พิเศษของเขาเนาะ The Theater นะคะ แล้วก็ อ่า ใบสุดท้ายนะคะ The Juvenile นะคะ โอเค ครบเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือไพ่ทั้งหมดนะคะ แปดสิบใบนะ หน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ ของไพ่ชุดนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกรีดไพ่กันนะคะ ดูซิว่าวันนี้บีจะกรีดรอดไหมนะคะ เออ ปกติก็ไม่เคยรอดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ถ้าใครสนใจลองไป search search ดูนะคะ บีไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะ แต่บีแค่เอ่อชอบในผลงานของเขานะคะ ในผลงานของศิลปินนะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็แบบ อยากจะป้ายยาด้วยไงนะคะสำหรับคนที่ กำลังเนี่ยนะคะสนใจไพ่นะที่เป็นฝีมือของคนไทยนะคะ แล้วก็อยากที่จะตัดสินใจนะเพราะไพ่ชุดหนึ่งก็ราคาก็สูงอยู่ใช่ไหมคะ จะได้เป็นตัวเลือกด้วยนะคะชอบหรือเปล่าเห็นหน้าไพ่แล้วรู้สึกยังไงนะคะ ขนาดไพ่ก็ไซส์ปกตินะคะ เดี๋ยวบีจะเทียบให้ดูนะ อ่ะนี่นะคะขนาดไพ่ก็คือไซส์ปกติมาตรฐานทั่วไปเลยนะคะ สัมผัสถือว่าดีนะคะ สำหรับบีนะสัมผัสถือว่าดีมากนะคะ <coughs> เพราะไพ่ของคนไทยบางชุดอะ บางชุดอะตัดขอบอะแอบไม่เนียนนะตัดขอบแอบมีมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีปุ่มกระดาษเนาะอ่าแต่อันนี้คือตัดขอบได้ดีมากค่ะเห็นไหม อืม โอเคมา อุ๊ยได้อยู่นะคะโอเคอ่ะแล้วมาดูซิว่านะคะ วันนี้นะคะพี่เขาอยากจะบอกอะไรนะคะกับคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ สามใบก็แล้วกันนะ ใบแรกนะคะ ใบที่สอง และใบที่สามโอเค ว้าวอุ้ยไพ่ดีมากเลยค่ะที่บีจับมาได้นะนี่นะใบแรกเป็น Justice เนี่ยค่ะใบที่สองเป็นหนึ่งเหรียญน่ะแล้วใบที่สามเป็นหกไม้อะค่ะสำหรับใครนะคะที่ผ่านเข้ามาชมในคลิปนี้นะคะแล้วก็ดูจนถึงท้ายคลิปนะ พี่เขานะอยากจะบอกคุณว่านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะสิ่งเหล่านั้นคุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ กำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะแล้วก็เอ่อความถูกต้องความยุติธรรมนะคะความเท่าเทียมกันนะคะหรือสิ่งที่คุณได้ลงแรงลงใจไปก่อนหน้านั้นนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยนะคะความสำเร็จต่างๆเหล่านั้นมาจากความพยายามของคุณนะคะมาจากความมุ่งมั่นนะคะมาจากความมุมานะของคุณจริงๆนะคะ สิ่ง ที่จะเกิดขึ้นนะคะจะทำให้คุณนะมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจนะคะในการที่คุณได้ลงแรงลงใจไปก่อนหน้านั้นนะคะแต่บีมองว่ามันจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะคะ นอกจากจะประสบความสำเร็จแล้วอ่ะก็อาจจะมีโอกาสได้ต่อยอดไปในเส้นทางที่คุณฝันเอาไว้นะคะ หรือตั้งใจเอาไว้นะคะ เพราะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้บีอยากจะบอกว่าที่ผ่านมานะคุณเองนะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเนาะเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ทุกอย่างอะค่ะ ต้องเท่าเทียมกันเสมอ คุณไม่เคยเอ็นเอียงให้กับใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณหวังเอาไว้จริงๆนะคะ เพราะการที่คุณได้เริ่มต้นมาน่ะ มันเป็นการต่อยอดให้กับคุณจริงๆนะ โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะ ของการแกะกล่องไพ่ใหม่ในวันนี้นะคะ Tiny Theater Tarot นะคะ หวังว่านะคะจะถูกใจนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ